โอเคครับ
อืม
ทุกคนครับก็มาคราวที่แล้วเนี่ยมีหลายๆคนบอกว่า เอาไก่มาทำไมทำไมไม่เอาไก่ตลาดมานะครับ ผมจะไปตามจับกระสือมาให้ได้เลยนะครับหรือไม่ก็ผมจะหาวิธีมา เพื่อจับกระสือตัวนี้นะครับหรือไม่เอาชีวิตผมไปแลกกับ ไก่ตัวนี้กลับคืนมาเลยก็ได้นะครับอืม
นี้
พวกกระสือเนี่ยมันชอบ แบบว่าไปลักตามใต้ถุนบ้านนะนี่ใต้ถุนของชาวบ้านนะ
ใช่ ใช่ ของหน้าของเสียพวกนี้เออ
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบกเป้ล่าผีนะครับทุกคนครับนะก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวเนาะผมก็ได้มากับแจ็คนะครับทุกคนครับ
สวัสดีครับแจ็คนะครับจากช่องเล่นกับผีนะครับก็ใครที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อ่าเล่นกับ ครับผมแล้วก็น้องผักกาดเนาะ
โอเคทุกคน
สวัสดีครับจากช่องผักกาดฟรีเดย์นะครับผมก็ ไม่ได้เจอกันใน คลิปผีกันนานแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้พวกผมทั้งสามคนด้วยนะครับพี่ๆครับ
โอเคครับ
ก็คืนนี้ต้องเจอแน่ๆเลยนะครับพี่ๆครับ
ครับผม ครับผมก็เราทั้งสามคนเนี่ยคิดว่าจะมาล่ากระสือเนาะก็จากเหตุการณ์ที่ทุกคนจำได้ไหมไอ้พื้นตรงนี้เนาะมันเป็นลานกว้างที่แบบว่า ทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยนะครับนะอ่า
ที่เขาเห็นกระสือกัน
ใช่กระสือกันเลยเอาง่ายๆเลยนะเดี๋ยว
ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปวางไก่เนาะไก่นะ
อ่ะเอาไก่มารอจับ
ไก่ไก่มาเราจับเนาะเราจะไปวางตรงนั้นแล้วก็เราจะดูนะครับว่ากระสือจะมาอีกหรือเปล่าเนาะก็เหตุการณ์ที่เรามาเนี่ยกระสือ มาแต่ไม่ทันกินเพราะว่าเราโผล่ไปก่อน
ใช่ อืม ใช่ครับ
นะอ๋อโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนครับ
โอเคครับทุกคน
เราก็ได้มาถึงแล้วนะอันที่จริงเนี่ย <laughs> เรามาเปิดกล้องตรงนี้นะทุกคน เนาะ
ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาไก่
อ่าเดี๋ยวแจ็คจะเอาไก่มาล่อเนาะ
ไปผูกไว้ตรงนั้นนะครับ
แจ็คเนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกับผมนะที่จริงผมเป็นรุ่นน้องนะ จริงๆ
เด็กกับปากกาก็เดินมาข้างหลังผมนะครับทุกคน
เอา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 มาวางตรงนี้เลยแจ็ค
โอเคเดี๋ยวผมเนี่ย
เพราะว่าวันก่อนเนี่ยเราได้มาวางไก่ตรงนี้ใช่แล้วผูกไว้ตรงนี้
จะผูกไก่ไว้ตรงนี้ พอผมเนี่ยนั่งได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่
ขากล้องไม่ค่อยดีนะ
เฮ้ย
อะไร
กามาต้อง
อะไรเฮ้ย
กามาต้องไปนู่นดิ อ๋อตุ๊กแก ตกอกตกใจหมดเลยเนาะ
เอครับผม ไม่มีอะไรนะครับ
อืม
โอเค
มามาตั้งเลยตั้งเลยแจ็คตั้งเลย
มันร้องใหญ่แล้วไก่ตัวนี้
มันบอกว่ากระสืออยู่ไหน
<laughs> อยากเจอกระสือ
อืม
โอเคครับ
อืม
ทุกคนครับก็มาคราวที่แล้วเนี่ยมีหลายๆคนบอกว่า เอาไก่มาทำไมทำไมไม่เอาไก่ตลาดมานะครับ ก็ไก่ตัวนี้เนี่ยผมเลี้ยงมากับมือนะครับทุกคน ถ้ามันเสียชีวิตเพราะว่า ผีกระสือเอาไปกินเนี่ยผมจะไปตามจับกระสือมาให้ได้เลยนะครับหรือไม่ก็ผมจะหาวิธีมา เพื่อจับกระสือตัวนี้นะครับหรือไม่เอาชีวิตผมไปแลกกับ ไก่ตัวนี้กลับคืนมาเลยก็ได้นะครับอืม โอเคทุกคนไม่ดราม่านะครับ
ถ้าถามว่าเอาไก่ เอาไก่ในเอาไก่บ้านมาได้ไหมมันก็เอาเอาไก่บ้านเอาไก่ไก่ในตลาด
อืม ไก่ตลาดเออ
มาได้ไหมมันก็ได้แต่
ใช่ครับ
คือเราต้องเข้าใจว่ากระสือเขาไม่ได้กินเขาไม่ได้กินอะไรนะ
ของสดอย่างนั้นมันต้องกิน
ของสดอย่างนั้นต้องกินเป็นๆอย่างนี้
เป็นอย่างเงี้ย พวกกระสือเนี่ยมันชอบ แบบว่าไปลักตามใต้ถุนบ้านนะนี่ใต้ถุนของชาวบ้านนะ
ใช่ ใช่ ของเน่าของเสียพวกนี้เออ
ใช่ ที่อยู่ตามบ้านของคน อะไรนะของชาวบ้านนะครับ
อืมชาวชาวบ้านอ่ะโอเคเดี๋ยวเราวางไว้แล้วก็
โอเค
เราจะไปซุ่มดูเนาะว่า
ใช่
จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนาะ
โอเคครับผม
ก็รู้สึกว่าเมื่อเกิดเมื่อกี้เนี่ยเรามาเนี่ยเราก็ได้เห็นอะไรแวบๆเป็นสีแดงสีแดงเนาะ
ผมสัญญานะครับทุกคนถ้าไก่ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรขึ้นมาหรือว่า หายไปเนี่ย
ไปกะ
ผมเนี่ยจะไปตามกลับมาให้ได้นะครับ
เราไปไปหยุดนู่นเลย เรามาอยู่นี่เลย
หรือว่าเอาชีวิตผมเนี่ย แลกกับไก่ตัวนี้ก็ได้นะครับ
เรามาอยู่นี่เลยกะ มามา นี่เราจะซุ่มดูอยู่ตรงนี้แหละ นะ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องดูนะทุกคน ว่าไอ้ ไก่อยู่นู่นนะ
อยู่เปล่าเนี่ย ยังอยู่ยังอยู่
โอเคโอเค
อยู่นู้นนะครับพี่ๆครับ
โอเค
เราก็จะตั้งกล้องตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะปิดไฟใช่ไหม
ไก่ตัวนี้เนี่ย ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะครับทุกคน
จะปิดไฟเลยจะปิดไฟเลย
ครับผม
ตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบเลยนะครับ
มามาตั้งกล้องเลย
ถ้ามันเป็นอะไรไปเนี่ยผมก็คิดถึงแย่นะครับ
อยู่นู้นนะครับพี่ๆครับ
เดี๋ยวปิดไฟเลยบอลเดีย
อืมปิดเลย
ปิดไฟนะครับทุกคน เดี๋ยวพวกผมทั้งสามคนเนี่ยจะปิดไฟเลยนะครับโอเค ปิดไฟเลย
ปิดแล้ว
ก็นั่งซุ่มดูเงียบๆนะครับ
เมื่อกี้ยังเจออยู่เลยนะครับพี่ๆครับ เมื่อกี้มัน มันเดินมา บริเวณนี้นะครับพี่ๆครับ
เฮ้ยเด่น
วะ
แสงไฟอะไรวะ เด่น มึงดูดิในกล้องเนี่ยกล้องมึงเห็นเปล่า
ไม่เห็น เห็นไม่เห็นยังไงไม่เห็น
เฮ้ยแสงไฟอะไรวะ ดูดิกระพริบกระพริบเนี่ย ในกล้องเนี่ย
เห็นแล้ว
คือแสงไฟอะไรวะซูมได้ปะ เฮ้ย
เมื่อกี้เจอ
เฮ้ยเด่น
ชัดเลยนะครับพี่ๆครับ มันออกมานะครับ
แสงไฟอะไรวะ
ไม่รู้กล้องกูซูมไม่ได้
มันคืออะไรวะ เฮ้ย มองด้วยตาเปล่าเลยไม่เห็นนะครับทุกคนในกล้องเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับ แสงไฟอะไรวะเด่น
เบาๆดิเฮ้ย มึงจะโวยวายทำไม
เฮ้ย
ของจริงนะครับพี่ๆครับ เราเปิดไฟดูนะ เปิดดูดิ
เปิดไฟดูดิอ่าส่องไฟดูดิ
หนึ่งสองสาม
หายไปยัง เฮ้ยไม่มีอะไรวะ
เดี๋ยว
ปิดไฟดิเด่นปิดไฟดิ
ไปดู ไปดูไก่ดิเฮ้ย
ปิดไฟครับปิดไฟ
มึงจะรีบ
ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคน มันคือแสงไฟอะไรวะ ไม่รู้นะครับเนี่ยกระพริบกระพริบเนี่ยครับ
เออไม่ต้องสนใจไฟ ตอนนี้สนใจไก่ดีกว่าไอ้ไก่เมื่อกี้เนี่ยมันร้อง
คือแสงไฟ เดี๋ยวผมจะไปดูใกล้ ครับยังอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
เฮ้ยไก่มันไปไหนวะ
หาย
เฮ้ย
ฮะ
ไก่มันหายไปไหนวะ
หาย
แจ็ค
อ๋ออยู่นู่นนู่น
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
โอ้ ตกใจ
ตกใจคิดว่าหายนะครับพี่พี่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยดูมันกำลังวิ่งหนีอะเนี่ย
มันกำลังสู้ชีวิตเลยเมื่อกี้
ใช่ดิเมื่อกี้มันกำลังสู้ชีวิตดิ เป็นไรไหมอะ ดูที่มีร่องรอยรอยกัดตอนดิ
เออขนอี
เฮ้ย
ดู
ขนร่วงว่ะ
ใช่
ไก่ร่วงเลยเหรอ
ขนไก่ร่วงเลยเนี่ย ขนไก่ร่วงเลย
โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอเก็บไก่ก่อน
เก็บเลยเก็บแจ็คแจ็คแจ็ค
เป็นห่วงไก่ตัวนี้มากครับ
ไม่เมื่อกี้เนี่ยมันไปมันบินไปทางนู้นแล้วก็มันมาทางนี้ แต่พอทีนี้เนี่ย
บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าไก่ตัวนี้เป็นอะไรไปเนี่ย ผมจะไปตามล่าให้ได้เลยนะครับ หรือไม่ผมก็จะไปหาวิธีมาจับให้ได้เลยนะครับ เอาหมอผีมาจับเลยนะครับ
ไงแจ็คไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
ไม่มีอะไร
ไม่ไม่เห็นแล้วอ่ะไม่เห็นตัวแล้วอ่ะทำไงดี
ไม่เห็นแล้ว แต่ไอ แสงไฟอะไรไม่รู้นะครับ สว่างจากฝั่งนู้นอะ
ใช่ไหม
มองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เห็นนะครับทุกคน แต่มองในกล้องเนี่ยเห็นชัดเลยกล้องผมเนี่ย
คือไม่ก็คือ สีแดงๆเนี่ยมันบินตรงนี้แล้วก็มันบินหายไปตรงนี้เหมือนกัน
มันคือ ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยเนี่ยแถวๆนี้แหละ
ลองเดินไปดูดิ
ที่แถวเนี้ย ไป
ไปเดี๋ยวลองเดินไปดูนะครับ มันหายไปไหน
ไม่เห็นมีอะไรวะ โหรกขนาดเนี้ย มันจะมีเหรอ
ไม่รู้ครับ มีแต่น้ำอะ
เชื่อได้เหรอ
มีแต่น้ำครับทุกคนแถวนี้เนี่ย
เออ
คือว่าไม่น่าจะ เป็นกระสือนะครับ น่าจะเป็นผีโพงมากกว่า
อืม
เพราะว่ากระสือเนี่ยมันไม่เข้าใกล้น้ำใช่แถวนี้มันมีแต่ต้นน้ำนะครับ
มันกลัวหนาม ไปกาเบาๆด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวมาเห่าวะดิ
เออ
กำลังจะไปกินไก่ชาวบ้านเปล่า
ไม่แน่
เสียงหมาเห่าครับทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้ ไอ้แสงวิบวับที่เราเจอเนี่ยเป็นกระสือหรือเปล่า อาจจะไปกินไก่ชาวบ้านก็ได้นะครับ
อืม มันไม่มีแล้วว่ะ
ผมเดินสำรวจไปทางนู้นดิ
ไหน
ผมเดี๋ยว ผมทั้งสามคนเนี่ยจะเดินสำรวจตรงนู้นนะครับ จะไม่เดินแยกกันนะครับทุกคน เฮ้ยไฟอะไรวะดิ
อะไรไฟที่อะไรอะไร
ไหนไหน
ไฟอะไรวะ
ไหนไหนพี่
อะไรมึง อะไรมึงอะแจ็ค
แดงๆเมื่อกี้
เหรอ ไหนวะ
ไหนวะ
ตามมาตามมาตามมา
ดูดิ ไฟอะไรแดงๆวะ
ไหนวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยแจ็คเอ้ยมั่วเปล่า
มั่วเปล่าไม่เห็นมีอะไรเลย
เมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
ตรงเนี้ย
ครับผม
อะไร
ไฟแดงแดงๆวะ
แดงอะไรไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมอยู่ตรงนู้นเนี่ยเห็นนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปสำรวจทางนู้นนะครับ
มีอะไรไหม เฮ้ยอะไรหอมวะ
ไม่เจอ
เออหอมอะไรวะเด่น
หอม
อืมใช่หอม
หอมอะไรวะ
ไม่รู้ครับเฮ้ย
เฮ้ยกบ
มันมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
นี่มันบนบกนะส่วนมากมันจะไม่มีนะ
เฮ้ย เฮ้ย มึงมาได้ไงไอ้จ๋อเฮ้ย
ส่วนมากมัน มันมันจะอยู่ใกล้น้ำนะส่วนมาก
ไอ้อบ
ดิบ
ไอ้อบมึงมาได้ไงเนี่ย
ดิบผินน่ะ
เนี่ยถ้ากระสือเจอนี่กระสือกินเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นั่นแหละน่าจะ
ชอบกินของสดนะครับ
ก็ซื้อมาหากบเขียดกินหรือเปล่าไม่แน่ ไม่มีอะไรเลย
น่าจะออกมาไม่กล้าแล้วแหละ
เออไปกลับเถอะมั้ง
น่าจะไม่กล้าแล้ว
เออกลับแล้ว
ไป
โอเคครับทุกคน
โอเคครับทุกคนครับก็จากการที่เราตั้งกล้องไว้นะ
น่าจะ กล้าออกมา
ก็เลยรู้สึกว่าเราเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติโดยเฉพาะแสงสีแดงนะไม่รู้ว่าเป็นแสงผีโพงหรือว่าเป็นแสงกระสือเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนาะทุกคนเนาะเราต้อง save ตัวเองนะครับ เอา คือเราต้อง save ตัวเองนะแต่เราต้องอยู่ใกล้กับเพื่อนกับฝงนะเพื่อนกับฝงนี่ยังไม่กลับมาเลยนะ โอเคครับพี่ๆเพื่อนครับหากพี่ๆเพื่อนชอบคลิปวิดีโอของช่องแบกเบ้ลาผีนะครับฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจด้วยครับรวมถึง เพื่อนผมที่มาร่วมเดินทางหรือไม่ก็ร่วมทริปในการถ่ายทำในครั้งนี้ด้วยนะครับก็คลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับย้ำนะครับมีก็คือมีไม่มีก็คือไม่มีจากแบกเบ้ล่าผีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย